สวัสดีครับ ครับวันนี้คุณแม่ ตุ๊กตาครับ มากับ เมนูเค้กชิฟฟ่อนใบเตยกะทิสดนะฮะเป็นอีกหนึ่งเมนูขนมครับที่คุณแม่ทำให้ทานอยู่บ่อยๆนะครับเริ่มแรกนะครับมาดูส่วนผสมกันก่อนครับ อันนี้เป็นแป้งเค้กนะครับแป้งเค้กเราใช้ถ้วยครึ่งนะฮะแล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนะครับอันนี้เป็นผงฟูนะครับ1ช้อนชานะฮะ1ช้อนชาครึ่งนะครับมีเกลือ1/4ช้อนชานะครับแล้วก็น้ำมันพืชครับ1/4ถ้วยนะฮะนี้เราใช้ไข่ไก่เนี่ยนะครับ ใช้ไข่แดง4ฟองนะครับ แล้วก็มีน้ำกะทิฮะ1/4ถ้วยนะครับมีน้ำใบเตยเนี่ยฮะน้ำใบเตย2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ไข่ไก่นี่เราใช้ทั้งไข่แดงไข่ขาวนะครับมี cream of tartar นะครับ1/4ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลทรายอีก1/3ถ้วยนะครับมาดูวิธีทำกันครับ เริ่มต้นครับเรานำผงฟูใส่ลงไปในแป้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะร่อนนะครับ ร่อนแป้งก่อนให้เรียบร้อยนะครับ พอร่อน2รอบเสร็จเรียบร้อยครับนำน้ำตาลทรายกับเกลือใส่ลงไปครับ น้ำเกลือนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราเกลี่ยตรงกลางให้เขาเป็นหลุมนะครับ ใส่น้ำมันพืชไข่แดงแล้วก็กะทิ กับน้ำใบเตยใส่ลงไปเลยครับแล้วก็คน ตีเขาจนกว่าเนื้อจะเนียนนะครับ ใส่ลงไปครับน้ำมันพืชนะครับ กะทิครับ น้ำใบเตยนะครับ แยกเอาเฉพาะไข่แดงครับใส่ลงไปเลยครับ ไข่แดง4ฟองนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนนะครับส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเนื้อเนียนครับ นะครับก็ออกแรงซะหน่อยครับคนให้เนื้อเนียนลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปครับสำหรับอันนี้จะเป็นไข่ขาวนะครับ4ฟองที่เราแยกจากไข่แดงออกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ cream of tartar ไป1/4ช้อนชาครับ เสร็จแล้วเราก็ตีไข่ขาวครับ ตีไข่ขาวให้เขาขึ้นฟูนะครับ ตั้งยอดขึ้นมานะฮะ ครับพอเริ่มฟูตั้งยอดนะครับเราจะค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ พอส่วนผสมของเราพร้อมครับก็ เทใส่รวมกันเลยครับ เทใส่รวมกันนะครับ คนให้เข้ากันครับ ค่อยๆเทลงไปค่อยๆคนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วกัน
เดี๋ยวก็รู้
นะครับคนให้เข้ากันครับ นะครับเราก็จะเตรียม ถาดไว้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในนี้ฮะอันนี้เราใช้กระดาษไขรองไม่ต้องใส่ไม่ต้องทาเนยนะครับ นะครับเราเทลงถาดเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะตั้ง นำเข้าเตาอบนะครับใช้ไฟ170องศาครับประมาณ20นาทีครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวรอสักประมาณ20นาทีนะฮะเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ นะครับออกมาเรียบร้อยแล้วครับน่าทานมากครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ นะครับเรานำออกจาก ถาดของเราเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเรารอให้เย็นครับเดี๋ยวมาทำในส่วนของหน้าครีมใบเตยกันครับ นะครับมาถึงในส่วนของหน้าครีมใบเตยครับ เรามีน้ำตาลทรายนะครับครึ่งถ้วยนะฮะนี่คือนมข้นจืดนะครับ1/4ถ้วยแล้วก็น้ำใบเตย2ช้อนโต๊ะนะครับเราเตรียมเนยสดใส่ลงไปในถ้วยแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มต้นด้วยการเคี่ยวหน้าของเราก่อนนะฮะนำทุกอย่างลงหม้อครับ ก็คือน้ำตาลทรายนะครับนมข้นจืดแล้วก็น้ำใบเตยครับ เทลงไปครับ เรามาตั้งไฟนะครับ คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ให้ทุกๆอย่างเข้ากันนะครับ นี่นะฮะ คนไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวรอให้มันเย็น เดี๋ยวรอหน้า
นี่นะครับข้นๆงี้เราดับไฟแล้วเราก็รอให้เขาเย็นครับ หรือใครจะเปลี่ยนถ่ายภาชนะแล้วก็นำเข้าตู้เย็นก็ได้นะครับ แต่ตั้งไว้งี้ก่อนก็ได้ครับ นะครับระหว่างที่เรารอพักน้ำใบเตยของเราให้เย็นลงนะครับเมื่อกี้ที่เราไปตั้งไฟนะครับเราก็มาทำในส่วนของครีมตรงนี้กันครับอันนี้เราใช้เนยสดนะฮะครึ่งถ้วย เราตีให้เข้ากันครับ นะครับตีให้ขึ้นฟูนะครับ ในระหว่างที่เราตีครับเราก็จะเทน้ำเชื่อมใบเตยของเราลงไปครับ นะครับตีส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ
จะไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ อร่อยนะฮะเมื่อกี้ลองชิมดูแล้ว นะครับเราก็ทำครีมใบเตยเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นฮะให้เขาเซ็ตตัวนะครับ นะครับ ตัวหน้าของเราก็นำออกมาจากตู้เย็นเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาทา ใส่หน้าตัวขนมเค้กของเรากันครับ เนี่ยนะฮะทาให้ทั่วชิ้นนะครับก็ตัด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขนมเค้กชิฟฟ่อนใบเตยกะทิสดนะครับ ทำไม่ยากนะฮะลองไปทำดูครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ลาไปด้วย การลีลาการปาดหน้าของแม่ครับ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ